สวัสดีค่ะ พบกับรายการเทศบาลของประชาชนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาติดตามกันเรื่องของอัตราดอกเบี้ยพิเศษ ของโรงรับจำนำเทศบาลเมืองสมุทรสงครามกันค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้นมาติดตามกันเลยค่ะ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม หรือโรงรับจำนำเทศบาล สังกัดเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม จัดตั้งขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์ที่สำคัญ คือเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ที่ประสบปัญหาด้านการเงิน โดยนำทรัพย์สินมาจำนำ เสียอัตราดอกเบี้ยในอัตราต่ำสำหรับผู้ที่นำทรัพย์สินมาจำนำ ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 มีนาคมนี้ จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ดังนี้ เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท 3 เดือนแรกไม่คิดดอกเบี้ย จากนั้นคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.25 ต่อเดือน และเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน สำหรับผู้มาใช้บริการตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 31 ธันวาคม 2567 นี้ ใช้อัตราดอกเบี้ยดังนี้ เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 ต่อเดือน และเงินต้นเกินกว่า 5,000 บาท คิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน โดยกำหนดจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำทุกวันเสาร์แรกของเดือน ตั๋วกำหนดระยะเวลาส่งดอกเบี้ย 4 เดือน 30 วัน ประชาชนผู้สนใจสามารถติดต่อขอรับบริการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะคะ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองสมุทรสงคราม หรือโรงรับจำนำเทศบาล 034-766-428 ได้ในวันและเวลาทำการนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ